คำอธิษฐานก่อนใส่บาตรและหลังใส่บาตรทำบุญแบบสั้นๆจำได้ง่าย สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับคำกล่าวก่อนใส่บาตรยกอาหารขึ้นศีรษะ แล้วกล่าวคำว่าสุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง โหตุทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสเทิน หรือจะกล่าวเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆคือข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นทูลหัว ตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์ ขอให้ทันพระศรีอานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้บรรลุนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทินพระหลวงพ่อบางรูปก็สอนว่าการอธิษฐานทำบุญใดๆ ตั้งก่อนและหลังทำบุญต้องประกอบไปด้วยว่า ขอผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ กาย วาจาใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินแบบนี้ก็ได้ แล้วตามด้วยความปรารถนาอื่นๆที่เราต้องการให้บุญส่งผลช่วยและอย่าลืมให้คุ้มครอง ลูกหลานคนในครอบครัวที่รักของเราด้วยนะครับโดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้มีพระคุณกับเราคำกล่าวหลังใส่บาตรนัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาขององค์พระศาสดากรวดน้ำหลังใส่บาตรหรือทำบุญนั้น ชาวพุทธโชคดีที่มีพระพุทธศาสนาสอนวิธีทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล โดยเฉพาะกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยกล่าวคำว่าอิทังเม ยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอบุญทั้งหลาย จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอบุญทั้งหลายให้แก่คู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับแล้วอโหสิกรรมอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ไม่ตามจองล้างจองผลาญจองเวรซึ่งกันและกันตลอดไป และอนุโมทนาบุญกลับมาหาข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ อธิษฐานก่อนใส่บาตรและหลังใส่บาตร แบบสั้นๆจำได้ง่าย จะเป็นก่อนใส่บาตรและหลังใส่บาตรกรวดน้ำแบบสั้นๆแบบจำง่ายๆก็จะทิ้งทวนให้อีกทีนะครับก่อนใส่บาตรเป็นภาษาบาลีว่าสุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยวหังโหตุเพียงแค่นี้นะครับ และหลังใส่บาตรกล่าวคำเป็นภาษาบาลีว่า นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา กรวดน้ำแบบสั้นๆก็จะมีดังนี้ อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย เพียงแค่นี้นะครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ